สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการเปิดไพ่อ่านไพ่ให้กับคนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็มีผลตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายเดือนเลยนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ 16 เนาะ 16 ตุลาจนถึง 31 ตุลาคมนะคะ มาเช็คพลังงานกันนะคะว่าดวงของใครจะเข้ามาในคลิปนี้นะมาดูกันนะคะ ก็จะมีทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลด้วยนะคะ รวมถึงคำแนะนำพิเศษจากไพ่ The Key of Life ด้วยนะคะ ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับคนวันอาทิตย์นะคะ มาดูกันนะว่าใครจะโชคดีบ้าง วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เป็นวันโชคดีด้วยนะ วันที่ 16 นะคะ มาดูกัน วันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์ต้องขออภัยด้วยคลิปมาช้านิดนึงนะคะขอพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยค่ะใบแรกนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นไปได้ว่าคุณน่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะ ช่วงเวลานี้ของคุณอาจจะกำลังคิดวางแผนงาน คิดวางแผนในเรื่องของการเงินการลงทุน แล้วก็มองหาโอกาสในเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ เป็นไปได้มากๆเลยบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อไปทำงานนะพลังงานเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ ก็คือ การที่ต้องออกเดินทางไปทำงานต่างที่นอกสถานที่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดรอบคอบในการวางแผนในเรื่องของการเงินเหมือนกันนะ แล้วก็สมองในช่วงเวลานี้คือคิดในเรื่องของการสร้างรายได้สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองนะคะ พลังงาน10ดาบนะ รอบข้างคุณคือให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ได้ระวัง คนที่เข้ามาไม่หวังดี หรือบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจนะ บางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพในการปวดหลัง ปวดไหล่ หรือเกี่ยวข้องกับ งานในลักษณะของงานประกัน งานในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล เกี่ยวข้องกับ คนเจ็บคนป่วยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ The Hermit นะคะ ยังเป็นพลังงานของคนที่ ปลีกวิเวกนะ คิด แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแลคุ้มครองรักษาคุณอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณนะมันเหมือนว่าสถานการณ์การเงินของคุณที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินแบบประหยัดมัธยัสถ์มากๆเลยเหมือนกันนะ แล้วก็บางคนนะคะก็ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมายหลายสิ่งหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพและสถานการณ์ของการใช้เงินก็ได้นะคะ และอีกกรณีหนึ่งคือคุณอาจจะ เป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านมาคุณเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายปัจจัยมากๆเลย อาจจะเป็นในเรื่องของการงานความสัมพันธ์ก็ได้นะ และ คุณนะคะมีสภาวะของความเหงาเศร้าเกิดขึ้นนะ คิดอยู่กับในเรื่องของอดีต ความผิดหวังเสียใจกับอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะกำลังรู้สึก เศร้ากับ พลังงานของ ในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะที่จมดิ่งอยู่กับอดีต ความผิดพลาดหรือว่าความเสียอกเสียใจ จากปัญหาครอบครัวก็ได้นะคะ จากความผิดหวังในเรื่องของการงานก็ได้นะ มาดูกันต่อ ปัญหาก็คือความห่างไกลนะ บางคนมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงาน การเดิน ทางที่ต้องห่างไกลครอบครัวประมาณนี้นะคะ และเป็นสภาวะของความรู้สึกเหงาเศร้า ทุกข์ใจนะคะ แล้วก็เดินหันหลังให้กับอดีตก็ได้นะ และก็นะคะ คุณมีโอกาสได้เงินได้ทองนะ ได้เงินก้อนใหญ่หรือเป็นสภาวะที่ คนที่จะมาช่วยเหลือ support คุณอาจจะเป็นพลังงานของผู้หญิงที่มีความหนักแน่นมั่นคง คนที่มีความรักครอบครัว แล้วก็อาจจะเป็นเจ้านายหรือพลังงานของความเป็นแม่นะ อาจจะเป็นแม่คุณภรรยาของคุณหรือว่าเป็นเจ้านายก็ได้นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับการ support จากผู้หญิงที่มีความรักที่มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่มีเงินมีทองนะ The Sun นะคะ ตัวคุณเองสามารถที่จะบริหารจัดการในสภาวะอารมณ์ของตัวเองได้นะ ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมาย แล้วก็มีโอกาสได้เดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้าง toxic หรือว่าการงานคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางห่างไกลครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือคุณจะได้รับโอกาสดีๆได้เงินได้ทองในช่วงปลายเดือนนะ บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางมีความในใจของคุณก็มีความสุขความสนุกสนานเกิดขึ้นนะคะ คุณสามารถที่จะปรับ balance ตัวเอง balance อารมณ์ตัวเองได้นะ เป็นสถานการณ์ที่ต้องอดทนนะคะ ต่อความยากลำบากที่เกิดขึ้น บางคนมีปัญหาในเรื่องของ สุขภาพร่างกายในเรื่องเกี่ยวกับท้อง ช่องท้อง ระบบลำไส้หรืออะไรอย่างนี้ก็ คำแนะนำจากการดูไพ่ก็คือถ้ามีปัญหาสุขภาพคุณจะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ ไปพบหมอพบแพทย์อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ จากหน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณเองนะเป็นพลังงานของคนที่ในช่วงเวลานี้คือ มีความทุกข์กังวลใจนะคะ มีความทุกข์ความกังวลใจเกิดขึ้นบางคนมีการผิดหวัง ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมาย สถานการณ์นี้ทำให้คุณรู้สึกนิ่ง หยุดนิ่ง วางแผนคิดทบทวนกับตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้เวลา ส่วนใหญ่อยู่กับตัวเอง ศึกษาพิจารณาไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างนะคะ คิดทบทวนในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ ในความสัมพันธ์นี้เรามองว่า มันมีความห่างไกลกันเกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกที่มัน ไม่ตอบโจทย์ มันหมายความว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือมีการเดินหันหลังแยกจากกันไปนะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความนิ่ง คุณไปโฟกัสในเรื่องของการสร้าง ความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองตัวเอง เป็นไปได้มากๆว่าในช่วงปลายเดือนนี้คุณมีโอกาสที่ได้เงินได้ทอง จากเจ้านาย จากการ support จากผู้หญิงที่มีเงินมีทองนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองสามารถที่จะบริหารตัวเองในเรื่องของสภาวะความรู้สึกอารมณ์ได้ บางคนนะ The Sun การขี่ม้านะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญคือมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะ แล้วก็ตัวคุณสามารถที่จะ ปรับ balance อารมณ์ได้ก็คือเป็นทั้งความสุขความสนุกสนานพลังงานเด็กนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนเกิดขึ้นนั่นเอง ภายในใจของคุณมันเหมือนอยากต้องการความชัดเจนความกระจ่างแจ้งในบางสิ่งบางอย่างในปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ ตัวคุณเองบทสรุปยังเป็นแฮงแมนนะ แฮงแมนมันคือสภาวะที่ต้องยอมรับ ยอมจำนนต่อสถานการณ์ คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ตัวคุณเองจะต้องเป็นสภาวะที่จำยอม ต้องอดทน ต้องแขวนตัวเองอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะ มันคือความอดทนแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ภาพรวมของคนที่มาดูคลิปนี้ค่อนข้างเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ จมดิ่งอยู่กับอดีตที่ผ่านมาเหมือนกันนะ แล้วก็มีความทุกข์ เกิดขึ้นนะคะ ทุกกายทุกใจก็ได้ หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของสภาวะของร่างกายการเจ็บป่วยนะ ช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ อาจจะต้อง หากมีปัญหาสุขภาพเนาะ ก็แนะนำว่าให้ไปตรวจสุขภาพนะคะ หรือหากคุณมีปัญหาในเรื่องของสภาวะจิตใจ ไพ่ก็บอกว่าตัวคุณเองนะ จะต้องปรับอารมณ์ตัวเองในช่วงเวลานี้ก็ หาอะไรที่มันเป็นความสุข ความสนุก ความบันเทิงให้กับตัวเอง แล้วก็กลับมาสดใส เป็นพลังงานการเริ่มต้นใหม่ เป็น The Sun นะคะ The Sun คือการ พลังงานความสุข ความสำเร็จ ความกระจ่าง ความ ตื่นรู้ในบางสิ่งบางอย่าง คือการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองนะ อดทนแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ กับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านพ้นมานะ ปลายเดือนนี้ของคุณนะ บางคนนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เงินได้ทอง มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ยังต้องอดทนอยู่กับสถานการณ์บางอย่าง กับงาน บางคนอยากเปลี่ยนงาน ช่วงเวลานี้อาจจะต้อง อยู่กับที่ไปก่อนนะ เพราะว่าแฮงแมนคือการติดอยู่กับที่ บางคนอยากเปลี่ยนงานก็ ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะ ขอไพ่ออราเคิลช่วยบอกเพิ่มเติมให้กับคุณนะคะ ใบที่ 45 คือ การทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้ง การใช้คำพูดนะคะ ที่อาจจะมีสภาวะของความโมโหเกิดขึ้น การมีปากมีเสียงนะคะ บางคนได้ดีลงาน ได้ติดต่อประสานงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาทางข้อกฎหมาย อาจจะเป็นในลักษณะของงานประกันก็ได้ งานที่ต้องมียื่นเอกสารเกี่ยวกับเอกสารทางราชการทุกประเภทเลยนะคะ ได้หมดนะ เอกสารทางราชการทางแบงก์ทางอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะ โอ้คุณได้ใบแปดที่ 80 นะคะ เป็นพลังงานคล้ายๆ The Sun นะ คือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเกี่ยวข้องกับสภาวะจิตใจของคุณก็ได้ที่มันกระจ่างแจ้ง มัน มีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นในงานโปรเจกต์ใหม่ที่คุณมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะได้มีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งพลังงานของ The Sun ก็เป็นของคนวันอาทิตย์เนาะ ความชัดเจนพลังงานของดวงอาทิตย์คือความสดใสนะคะ เปิดต่อ บางคนก็ติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆ ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะ ความรู้สึกของ คนบางคนสำหรับบางท่านก็เหมือน ไพ่ใบที่ 50 ไหม มันหมายความว่าติดอยู่กับสถานการณ์เก่าๆเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆเดิมๆ หรือว่าสิ่งของเก่าๆเดิมๆ กับ The Hermit ก็คือคนที่ยึดมั่นถือมั่นติดอยู่กับอะไรเก่าๆเดิมๆนะ แต่ว่านะคะ เรามองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะ The Hermit คือคนที่กระจ่างแจ้งในพลังงานของคนที่ปล่อยวางได้ไม่ยึดติดอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการได้ศึกษาเรียนรู้ได้เข้าใจชีวิตตัวเองประมาณนึงเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณยังเป็นพลังงาน The Hangman นะ มันคือสภาวะคุณที่ต้องอดทนเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลายากๆนี้ไปนะคะ ในใจของคุณอ่ะ คุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากมีความสุขนะ เป็นไปได้ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ อย่าติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆเนาะ ใบที่ 68 มันหมายความว่า อยู่ด้วยกันเพราะเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือภาพนะ คุณจะเห็นว่าสามีภรรยาเขาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเงื่อนไขบางอย่างก็คือลูกนะคะ บางคนนะ บางความสัมพันธ์อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ มีความเหนื่อยยากในสภาวะทางใจ มีความทุกข์ใจนะคะ ทุกข์ใจแล้วก็คิด วนไปในเรื่องของอดีตเหมือนที่เราเล่าผ่านไปเมื่อสักครู่เนาะ แต่ตัวคุณเองก็พยายามอดทนนะคะ แล้วก็มั่นคง เพราะว่ามีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะปัจจัยบางอย่างนะ ชีวิตในช่วงนี้มีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานและความสัมพันธ์ ในความรู้สึกก็มีการห่างไกลครอบครัวนะ ห่างไกลบ้าน ความรู้สึกไม่เติมเต็มนะคะ ตัวคุณเองอยากมีความสุข อยากมีความสุข อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีความสดใสเกิดขึ้นนะ สถานการณ์นี้ต้องอดทนนะคะ ถึงจะผ่านพ้นไปได้นะ มาดูคำแนะนำจาก ไพ่ชุดนี้นะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สามถ้วยนะคะ สามถ้วยคือการได้ออกไปเจอเพื่อน งานกินดื่มเที่ยวเฉลิมฉลองนะคะ บางคนทำงาน อาจจะต้องมีการพบปะเพื่อนฝูง หรือว่าตัวคุณเองอาจจะได้มีโอกาสว่า ไปงานสังสรรค์ งานเลี้ยง ได้ออกไปเจอเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมาดูคำแนะนำกัน ช่วงเวลาเฉลิมฉลองมีความสุขนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองอันเกิดมาจากความร่วมมือหรือกิจกรรมทางสังคมนะคะ ออกไปพบ เจอกันให้มากนะ หมายความว่าสังคมที่ดีจะทำให้คุณได้พบโอกาสแล้วก็มีโชคดีนะคะ บางคนติดอยู่กับที่ไพ่ก็แนะนำให้คุณว่า ช่วงเวลานี้อาจจะต้องออกไปพบเจอเพื่อนฝูง หรือว่าไปมี connection อื่นๆ อะไรแบบนี้เพิ่มเติมก็ได้ นั่นจะทำให้คุณมีความสุขสนุกสนานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ บางคนทุกข์กายทุกข์ใจติดอยู่กับบ้าน หรือว่ามีอาการเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ตัวคุณเองอาจจะใช้ธรรมะในการบำบัดเยียวยาตัวเองเป็นพลังงาน The Hermit ก็คือคนที่เข้าใจชีวิตเนาะ คนที่ชอบฟังธรรมะก็ได้ แล้วก็อาจจะชอบแสงเทียน แสงโคมไฟในช่วงเวลากลางคืน จุด เขาเรียกว่าจุดเทียนเนาะ สวดมนต์ภาวนาอะไรแบบนี้ก็ได้ และยังเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ยังคอยปกป้องดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ก็มีทั้งพลังงานที่ดีแล้วก็พลังงานที่เสียเนาะ ก็ปะปนกันไปแล้วแต่คนนะคะ มาดูคำแนะนำเพิ่มเติม คุณเป็นนะคะ King of Cups นะ บางคนก็เป็นพลังงานของคนที่มีสถานการณ์รอบข้างที่ เขาเรียกว่าอ่อนไหวนะคะ แต่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มั่นคงนะ เป็นคนที่มั่นคง มีสภาวะอารมณ์ที่มั่นคง และยังเป็นพลังงานของที่ปรึกษาบางคนได้มีผู้ใหญ่ นะคะ ให้การ เขาเรียกว่าอุปถัมภ์นะ เป็นผู้ใหญ่ที่คอยให้คำแนะนำก็ได้เป็นพลังงานของเพศชายนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะแล้วก็โดดเด่นมาราศีกันนะคะ แล้วก็คนวันอาทิตย์นะก็คือตัวคุณเองนั่นเองนะคะ พลังงานของ The Sun คนวันอาทิตย์ ความสดใส ความกระจ่าง ความชัดเจน พลังงานของความสุข ความสนุกสนานเนาะ ความมีไฟ มี passion นั่นเองนะคะ มาดูคำแนะนำกัน รอบตัวของคุณนะ มันช่างปั่นป่วนวุ่นวายนะคะ จนคุณกำลังนะ จนคุณกังวลและอยากหนีไปให้ไกลนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณต้องใจเย็นๆ จงเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็ การรับฟังอย่างอ่อนโยน การปลอบประโลม การให้กำลังใจนะ และจงรอจังหวะที่เหมาะสมนะคะ จะทำให้คุณรอดปลอดภัยและได้รับสิ่งดีๆกลับมานะ นั่นก็คือการที่คุณนั้นเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจความอ่อนโยนต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ ตัวคุณเองก็พยายามที่จะนิ่งมั่นคงนะ มีสภาวะอารมณ์ที่มั่นคงนะคะ King of Pentacles นะคะ ก็คือราชาถือเหรียญเนาะ นี่คือพลังงานคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณได้ไพ่คู่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือทั้ง Queen และ King เลยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักของคุณในช่วงนี้เรามองว่าไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่เป็นความรักที่มั่นคงให้แก่กันนะคะ ก็คือ ขาดในเรื่องของความโรแมนติก แต่ถามว่ารักกันไหมก็เป็นความรักที่มั่นคงให้แก่กัน เพราะว่า พลังงานหลักคือต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของการเงินและการสร้างความมั่นคงนะคะ เป็นไปได้มากๆว่าช่วงนี้ของคุณได้เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีความร่ำรวยนะ คนที่เป็นเศรษฐี คนที่มีเงินมีทอง เป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองยังเป็นคนที่มีโอกาสว่าจะได้เงินได้ทองได้ของมีค่าด้วยนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับพลังงานของ เจ้านายที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายคนที่ เป็นเศรษฐีคนมีเงินเนาะ คำแนะนำนะคะจากไพ่บอกว่า ช่วงเวลานี้ของคุณนะจงทำให้คนที่คุณรักนะคะ เขาเชื่อว่าทุกสิ่งที่คุณทุ่มเทไปนั้นนะคะ คุณทำเพื่อเขานะ จงให้ความรักเป็นแรงใจนะคะ ให้คุณได้ก้าวไปสู่ความมั่นคงร่ำรวยนะ เพื่อครอบครัวที่อบอุ่นและก็มีความสุขนะ คือพลังงานของ ความนิ่ง ความมั่นคงนะคะ พลังงานธาตุดินเขาจะมีความหนักแน่นมั่นคง แต่เขาจะไม่ค่อยโรแมนติก นั่นก็คือการ พลังงานช่วงนี้คือมุ่งมั่นไปที่การสร้างความมั่นคงซะมากกว่า แล้วก็มีการนิ่งเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของสภาวะอารมณ์และความรู้สึกนี้นะคะ ก็ขาดในเรื่องความโรแมนติกเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เราก็มองว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีปัญหากันนะคะ บางคนเดินหันหลังให้กัน เพราะว่า ทุกข์กายทุกข์ใจกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนาะ แต่ยังถือกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดขาดจากกัน แล้วก็ยังเป็นความมั่นคง ยังมองกันอยู่ เฝ้ามองกันอยู่ บางคนก็อยู่ด้วยกันก็อาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นพลังงานของคนที่มีปากเสียงกันนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ยังดีกันนะ ยังเป็นพลังงานของ ความยุติธรรมยังจับมือกันแน่นนะคะ ก็ยังไม่ได้ปล่อยมือกันซะทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความ การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นในบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานของสิ่งเก่าๆเดิมๆ อาจจะคิดจมอยู่กับอดีตที่ผ่านมานะคะ เพราะว่า5ถ้วยก็คือคนที่จมอยู่กับความรู้สึกเก่าๆเดิมๆนะคะ เนาะ แล้วก็บางความสัมพันธ์ก็คืออยู่ด้วยกันเพราะเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่าง ด้วยปัจจัยบางสิ่งบางอย่างนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เรามองว่ามันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแหละนะ แต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอให้คุณนะเป็นพลังงานของเดอะซันผู้ที่มีความสุข ผู้ที่มีความสนุกสนาน แล้วก็เป็นพลังงานของความสุขสดใสแบบนี้นะคะ ต้องอดทนนะคะ ถึงจะผ่านพ้นสถานการณ์ยากๆไปได้นะ พลังงานของคุณนะ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นลักษณะของเศรษฐีมีเงินมีทองนะคะ โดดเด่นมาเลยนะ แล้วก็ งานของคุณเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคแต่ก็ก้าวหน้านะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินมากๆเลยนะ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยคุณยังเป็นพลังงานของ The Hermit คือคนที่มีพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลวงปู่หลวงตาคอยปกป้องดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ เป็นค่าครูให้กันด้วยนะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ